สวัสดีค่ะ ใหม่ทรงค่ะใหม่ทรงค่ะวันนี้แม่ค้าสวยนะคะ ถักเป้จ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนคนนะคะ มาทักทายจ้า ใหม่ซุงค่ะพี่ๆน้องๆกูก็ค่ะ กำลังปอกพริกป่นขายนะคะทุกคน ใหม่ซุงค่ะใหม่ซุงค่ะ อ่า YouTube น้องแอนไลเก้าร้อยยี่สิบเก้าคนแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ อีกเจ็ดสิบกว่าคนก็จะถึงพันแล้วนะคะทุกคน ฝากให้กำลังใจน้องแอนเลยนะคะ อยากจะถ่ายทอดสดใน YouTube เร็วๆจ้ะ อันนี้น้องแอนอัดอัดคลิปลงนะคะ ยังถ่ายทอดสดไม่ได้นะคะ บางคนบอก มีผู้ติดตามยี่สิบกว่าคนก็ถ่ายได้แล้ว แต่ของน้องแอนมันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ มันบอกว่า ให้ให้ผู้ติดตามถึงพันก่อนนะคะ ถึงจะถ่ายไรเนาะ ฝากถึงพี่น้องที่กำลังทำ YouTube นะคะ ต้องทำด้วยใจเนาะ สู้ๆเด้อค่ะ สู้ๆเด้อจ้า จากสาวไทยใหญ่คนนี้เนาะ บางคนจะไม่เข้าใจว่าไทยใหญ่คืออะไรเนาะ ไทยใหญ่ก็มาจากประเทศพม่าจ้ะ แต่พูดคนละภาษาแค่นั้นเองนะคะ หน้าตาไทยใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ มาทักทายนะคะ คิดถึงเพื่อนๆใน YouTube ทุกคนเลยค่ะ แอนพาแซบพันนัวนะคะ กำลังปอกพริกแห้งขายนะคะทุกคน มาซื้อเราไรนะคะ เราขายของอยู่ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงนะคะ อยู่บ้านน้อยสะแกก้นจ้า หมูเงินล้านนะคะ บริษัทหมูเงินล้านจำกัดมหาชนค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารู้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าเลยนะคะทุกคน บาย